สวัสดีค่ะเมย์นะคะ ก็วันนี้จะมาทำ haul วิดีโอนะคะ ก็เมื่อวันก่อนนะคะ ได้มีโอกาสไปร่วมงานนะคะ กับการเปิดตัวหรือว่าแนะนำผลิตภัณฑ์ครั้งแรกของ Bioderma นะคะ ที่ เมย์ความจริงแบรนด์นี้เมย์รู้จักมานานมากๆแล้ว แต่ว่า เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ทำความรู้จักกับ คนที่นำเข้ามาในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นการ พูดคุยกันครั้งแรกนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์นะคะที่ไปมานะคะว่าตอนนี้เนี่ย Bioderma เขามีอะไรออกมาบ้างนะคะ อย่างแรก นี่เลย มาในรูปแบบถุงแบบนี้นะคะ พอเปิดออกมา อันนี้จะเป็นเซตใหม่นะคะที่เปิดตัวมานะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเซตที่ เมย์ยังไงก็มันเป็นสิ่งที่น่าลองสำหรับเมย์มากๆ เพราะว่าเมย์เป็นคนผิวค่อนข้างแห้งแล้วก็ขาดน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นพวกผลิตภัณฑ์มอยเจอไรเซอร์ต่างๆเงี้ยจะเป็นตัวที่เมย์จะสนใจเป็นพิเศษมากกว่า skincare ในไลน์อื่นๆนี่จะเป็น Hydrabio นะคะ for Dehydrated Skin นะคะ ก็คือเป็นมอยเจอไรเซอร์เป็นผลิตภัณฑ์เติมผิวให้ผลิตภัณฑ์เติมน้ำให้กับผิวนะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วก็ผิวมันนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งหมดโดยตอนนี้เขาจะมาเป็นเซตแบบนี้นะ เดี๋ยวเมย์จะเปิด ผู้นำเข้าเป็นบริษัท SM นะคะ Pharmaceutical ทีนี้เดี๋ยวเวลาเปิดมาเนี่ย ตรงช่วงที่เป็นสติกเกอร์เนี่ยเขาก็จะมีสติกเกอร์ของ SM ติดไว้นะคะ เพื่อแสดงว่าอันนี้คือของแท้นะ ก็คืออันนี้เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคะว่าเขาจะติดสติกเกอร์ของบริษัทผู้นำเข้านะคะ โดยในกล่องนี้มันก็จะประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนของการเติมน้ำให้ผิว ขั้นตอนแรกคือ treat นะคะ ก็คือว่าการบำรุงผิวนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก็จะเป็น Hydra Bio Serum นะคะ มาในรูปแบบแพ็กเกจแบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ก็จะมารูปแพ็กเกจสีฟ้านะคะ ลายของ Bioderma ที่เข้ามาในไทยรู้สึกจะมีอยู่ประมาณ 7-8 ลายนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นสีต่างๆนะคะ แล้วแต่ลายนะคะ ตัวนี้เป็น Hydra Bio Serum มาในแพ็กเกจแบบนี้ สีฟ้านะคะ เป็นหัวปั๊ม นี่ ตัวนี้เนื้อมันก็ค่อนข้างที่จะ โอเคเลยแหละ ก็คือว่า ลองที่งานนะ ก็คือเนื้อจะลื่นๆ แล้วก็เหมือนเจลๆหน่อย ไม่เนื้อไม่หนืดนะคะ ก็ซึมง่ายเหมือนกันลื่นนะคะ โดยอันนี้เป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้อันนี้เมย์สังเกตเองก็คือว่ามีสติกเกอร์ของ SM นะที่เป็นตัวแปะลงบนกล่องนะ ตัวนี้ที่แพ็กเกจของผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะ จะมี เป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมนะคะ สติกเกอร์ที่ป้องกันการปลอมแปลง ป้องกันเหมือนกับให้เป็นจุดสังเกตว่าถ้าของแท้เนี่ยจะต้องมีสติกเกอร์โฮโลแกรมอย่างนี้นะ ซึ่งสติกเกอร์โฮโลแกรมเนี่ยมันจะเป็นสติกเกอร์3มิติ เวลาโดนแสงเนี่ยมันก็จะสะท้อนเป็นรูปต่างๆ เป็นรูปเหมือนอาจจะเป็นรูปของโลโก้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้เมย์ก็ไปหาข้อมูลนะว่าเมย์ก็สงสัยแล้วโฮโลแกรมมันปลอมไม่ได้หรอก็คือว่าขั้นตอนของการทำสติกเกอร์ตัวนี้มันจะค่อนข้างยุ่งยากนะคะ ก็ คนที่เป็นผู้นำเข้าแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของแท้เขาก็ ทำให้เรานะเพื่อที่เราจะได้สังเกตนะคะง่ายๆขึ้น นี่ อย่าลืมนะสติกเกอร์โฮโลแกรม ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2ก็คือ maintain นะคะ เป็นการทำความสะอาดผิว อีกอย่างหนึ่งก็เป็น Hydra Bio Exfoliating Cream นะคะ ตัวไหนตัวนี้นะคะ แพ็กเกจมาในรูปแบบนี้ Hydra Bio Exfoliating Cream นะคะ มาแพ็กเกจสีฟ้าเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นรูปแบบหลอดนี่ มีสติกเกอร์โฮโลแกรมเหมือนกันนะคะ หลอดตัวนี้จะมีคุณสมบัติช่วยในการสครับผิวก็คือเป็นสครับครีมนั่นเองก็ วิธีใช้ก็เหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง โดยที่เจ้าตัวสครับเนี่ยจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วในผิวของเราเนี่ยออกไปนะคะทำให้ผิวมันดูเรียบแล้วก็ดูลื่นดูสะอาดขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือ ไม่ต้องใช้บ่อยมาก ไม่ต้องใช้บ่อยมาก ใช้สักอาทิตย์ละครั้งถึง2ครั้งก็พอนะคะ โดยที่ตัวนี้เมย์ก็ลองที่งานแล้วเหมือนกัน เนื้อมันจะเป็นเนื้อครีมขาวๆข้นๆ แล้วก็จะมีเม็ดบีดที่เป็นก้อนกลมๆ เม็ดใช้คำว่าก้อน เป็นเม็ดบีดกลมๆเล็กๆนะคะ ค่อนข้างละเอียดเหมือนกัน จากที่เมย์เคยใช้พวกสครับที่ทำมาจากเปลือกส้มหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจะหยาบกว่า ตัวนี้จะละเอียดมากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าใช้แรงกดอย่างที่บอกว่าสครับเนี่ย ถ้าเม็ดบีดมันละเอียดก็จริง แต่ถ้าเรายังแรงกับมันอยู่ ก็คือถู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 อย่างเงี้ยนะคะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะคะ มันก็ต้องเบามือนิดนึงแล้วก็สครับกันอย่างอ่อนโยนนะคะสำหรับลายตัวนี้ลืมบอกว่ากลิ่นหอมนะ ส่วนตัวเมย์ชอบกลิ่นแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบน้ำหอมเลยนะ แต่ว่าเมย์ถ้ากลิ่นโอเคเนี่ยโอเคได้เลย นี่นะคะก็จะเป็นตัวสครับ สุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายของตัวนี้นะคะ Maintain เหมือนกัน Hydra Bio Moisturizing Mask นะคะ มาเป็นแพ็กเกจรูปแบบสีฟ้าอีกเหมือนเดิม ก็ ตัวนี้น่าสนใจที่สุดเท่าที่ เมย์เห็นแล้วแบบ คือเมย์เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะชอบ sleeping mask หรือ sleeping pack อะไรที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ระหว่างตอนกลางคืนนะคะ เนื่องจากว่าใช้แล้วเคยใช้หลาย ๆ ยี่ห้อแล้วรู้สึกว่ามันบำรุงผิวค่อนข้างดี มันให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างดีสำหรับคนผิวแห้งมาก ๆ นะคะ ตัวนี้ก็เลยดึงดูดใจมาก มาในรูปแบบนี้ นี่นะคะ ก็ วิธีใช้นะคะเหมือนเดิมเหมือน sleeping mask ทั่วไป คือเขาก็ให้ความชุ่มชื้นนั่นแหละคุณสมบัติหลักนะคะ ลายนี้ไม่ได้มีคุณสมบัติเรื่องขาวกระจ่างใสหรืออะไรนะคะ คุณสมบัติหลักๆ ก็คือให้ความชุ่มชื้น ซึ่งผลที่ตามมาก็อาจจะทำให้ผิวนุ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นปกติของการมอยเจอไรเซอร์ แต่ก็ ตัวนี้วิธีใช้ก็คือว่าทาบางๆก่อนนอนนะคะ ทุกคืนล้างออกตอนเช้าง่ายมากๆ ไม่จำเป็นต้องพอกหนานะคะ แค่ เคลือบผิวไว้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเมย์ลองใช้เมื่อคืนแล้ว เนื้อมันค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อเจลเจลขาวๆ เดี๋ยวบีบให้ดู นี่ ไม่รู้เห็นไหม นี่นะคะ ก็เวลาทาไม่ต้องหนามาก ก็เกลี่ยบางๆให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็นอนตื่นเช้ามาเนี่ย ผิวไม่แห้งไม่แห้งตึงเลย แล้วก็ นุ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ก็ให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีนะคะ คือมันจะไม่ได้ชุ่มชื้น ตัวนี้มันจะไม่เนื้อมันจะไม่ได้ข้นมาก เนื่องจากว่าเขาทำให้สำหรับผิวมันเนี่ยก็สามารถใช้ได้ คือทั้งคนผิวแห้งแล้วก็ผิวมันเนี่ยก็สามารถใช้ได้ก็เลือกตามเลเวลไป ถ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวบำรุงในระดับซีรั่มนะคะ แต่ถ้าเป็น sleep ตัวนี้มันก็เมย์ส่วนตัวเมย์รู้สึกมันจะข้นขึ้นนะ ก็เลือกใช้กันตามเลเวลกันไปนะคะ ว่าใครผิวขาดน้ำมากน้อย ผิวแห้งมากน้อยมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่ ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดสำหรับเมย์นะคะ แล้วก็ลายนี้ทั้งลายกลิ่นหอมมาก เป็นตัวชูโรงของเขานะ เป็นตัวที่เพิ่งออกใหม่นะคะ ก็คิดว่าคงวางขายเร็วๆนี้ โดยที่ Bioderma เนี่ย หลักๆเขาก็จะวางที่บูธวัตสันอย่างที่ทุกคนเคยเห็นกันนะคะ แล้วเขาก็จะมีตามโรงพยาบาลใหญ่ๆ หลายๆ โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งลายของ Bioderma บางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้มีขายตามบูธวัตสันก็สามารถไปดูได้ที่พวกตามโรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะ สุดท้ายอีกตัวหนึ่งก็คือว่าตัวนี้เป็นตัวที่swear by ใช้มาเยอะมากๆมากๆนะคะ ก็นี่เลย Bioderma นะคะ Sensibio นะคะ H2O ตัวนี้เป็นตัว cleansing water นะคะ ซึ่งเมย์ใช้หมดแบบหมดเยอะไปแล้วอะคือแบบหมดไปหลายขวดมากๆแล้วนะคะ ซึ่งใช้ขนาดใหญ่ด้วยนะ เป็น cleansing ที่สะดวกใช้ง่ายนะคะ คือตัวนี้เขาบอกเขาก็จะมีคุณสมบัติในการชำระล้างสิ่งสกปรกได้ค่อนข้างดี เป็นขั้นตอนของ micelle ต่างๆ ซึ่งอันนี้เมย์ก็พอจะรู้อยู่บ้างแล้วนะคะ ก็ช่วยดึงไขมันช่วยดึงสิ่งสกปรกต่างๆ ออกไปค่อนข้างดี เขาจึงเคลมว่าไม่จำเป็นต้องใช้โฟมล้างหน้าตาม แต่ก็สามารถล้างด้วยน้ำเปล่าตามได้เลยถ้าเช็ดสะอาดแล้วนะคะ ก็ตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ใช้สะดวกมากๆ แล้วก็ใช้บ่อยกินเหมือนขนมปังเมย์รู้สึกอย่างนี้นะกินเหมือนขนมปัง แล้วก็เวลาใช้เมย์ก็จะใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ หมดเร็วเหมือนกันสำหรับเมย์นะ ก็คือว่าใช้บ่อยนะคะ เหมือนเดิมก็จะมีโฮโลแกรมตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีมานานมากๆแล้วนะคะสำหรับ 500 ml ไซส์นี้ หลายคนหาไม่เจอ ซึ่งเมย์ก็หาไม่เจอเหมือนกัน ก็คือทางแบรนด์เขาก็บอกว่ามันมีในไทย แต่ว่ามันของขาดตลาดบ่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามเอาเข้ามา ให้เยอะขึ้นนะคะ ตัวนี้ในไทยถ้าเป็น 500 ml จะอยู่ที่ 1,250 บาท อันนี้ถ้าจะไม่ผิด สุดท้ายนะคะ ทาง Bioderma เขาก็ให้เป็นปฏิทินนะคะ น่ารักน่ารักมาสำหรับปีหน้า เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่นะคะ เป็นรูป Snowman เล่นอะไรก็ไม่รู้อยู่ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ Hydrabio นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆในไลน์ของเขา ก็เป็นปฏิทินน่ารักน่ารักอีกอันนึงนะคะ ก็ขอบคุณทาง Bioderma นะคะที่ ชวนไปนะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์กันนะคะ ก็ประทับใจแล้วก็ชอบมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากดูรีวิวเพิ่มเติมสำหรับ skincare ตัวนี้เมย์ก็ขอเวลาลองก่อนละกันสำหรับ เขาเรียกว่าตัวเติมผิวเนี่ยเมย์โอเคอยู่แล้วลองได้อยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามใน blog ละกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย